อยู่ตลาดกลางบางแก้วเลยครับ
ตลาดกลางบางแก้วนะประเภทไหนที่เราจำหน่ายเอา
ใช่ ทุกอย่างเลยพี่
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย ขอให้ลูกค้า walk in เข้ามามีขายให้ทุกอย่าง
โอ้ มีหมดเลย
อ่า
รถยนต์รถยนต์แนวเวทีแนวเวทีรถแห่อะไรมีหมด
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่าง
โอ้ร้านเรานี่เรียกว่าครบนะ
ขอให้ลูกค้ามาอย่างเดียวเลย มีตังค์มาอย่างเดียวใช้ได้เลย คนนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้
เหรอ
มาบอกมีงบมาประมาณแสนหนึ่งแต่ไปมาเขาบอกว่ามีเงินอยู่มาละหมื่นบาทเราก็ต้องจัดให้เขาเข้าใจไหม
อ๋ออ๋อ วันนี้วันนี้ลูกค้ามาดูอะไรมามา
อ่ามาดู power ครับ
power นะครับ power มีงบยังไง
อ่า
ตั้งงบไปประมาณเท่าไหร่
ตั้งงบไว้ที่แรกก็ สี่ห้าหมื่น
สี่ห้า
สี่ห้าหมื่นเอามาที่บอกแสนหนึ่ง พี่ไอ้นี่ออกกล้องนี้ถ่ายทอดสดออกช่องสิบเอ็ดสองเลยนะ
อยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ ทางเส้นนี้ก็ไปทาง บ้านแพ้วนะครับบ้านแพ้ว แม่กลองนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับ ต้องมาร้านนี้อีกร้านหนึ่งเพราะว่า มารีวิวตลาดนี้ต้องผ่านร้านนี้นะครับก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับต้องรีวิวร้านนี้ด้วยมาประมาณสองสามครั้งนะร้านนี้แต่ว่าไม่ได้เจอกับเจ้าของร้านนะครับวันนี้ อยากเจอหน้าเจ้าของร้านเหมือนกันนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายเครื่องเสียงที่อยู่ตรง ด้านหน้าพอดีนะครับถ้าเข้ามานะครับ ผมอ่านชื่อรู้สึกจะเป็นร้าน
จริงๆอ่ะของรถไฟ
อันอันนี้ใช่ชื่อร้านปะ
ใช่ครับ
อ๋อร้านร้านนี้นะครับ
นี่ไงมีนี่ก็มีเบอร์โทรเนี่ย
นี่นะครับร้านนี้นะครับเดี๋ยว วันนี้ต้องคุยกับเจ้าของร้านหน่อยเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ไม่รู้มาหรือยังเจ้าของ
ยังไม่มาครับ
ยังไม่มาใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเจอเจ้าของร้านนะครับร้านนี้ก็จำหน่าย เครื่องเสียงแนวกลางแจ้งนะครับแล้วก็เป็น เครื่องเสียงแนวรถยนต์ด้วยนะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านเวทีจัดชุด เครื่องเสียงที่เป็นชุด เครื่องเสียงบ้านนะครับ ฟังในบ้านนะครับ อยากได้แนวไหนหรือว่าอาจจะเป็นเซตงานของ เครื่องเสียงแนว แนว เวทีปาร์ตี้นะครับเวทีคอนเสิร์ตนะครับมีไฟแสงสีครบนะครับด้านใน เดี๋ยวรอเจ้าของร้านก่อนนะครับเพื่อที่จะได้คุยกัน ถึงรายละเอียดนะครับรวมถึงลำโพงแนว ดี ไอ วาย บลูทูธนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะ ที่เป็นแนวพวก เครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนี่เห็นไหมแสงสีเสียงตรงนี้เขาเอาไว้ลองเสียงนะครับ ลำโพงรถยนต์ต่างๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ คุยกับเจ้าของนะครับวันนี้มาหลายครั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เจอเจ้าของสักครั้งนะครับในลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ ร้านนี้จำหน่ายอะไรบ้างนะครับ
ได้ตลกผมก็ชอบ คนนี้ไม่ไม่ค่อย ติดขังกันมากมาย
เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ
มือสอง
เดี๋ยวสวัสดีเจ้าของร้านหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคือคือไม่นิดนึงนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขายของแป๊บเดี๋ยวให้
นี่ อ๋ออ๋อขายของก่อนใช่ไหมมาทีไรไม่ค่อยเจอเขาไงเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยผมมือสอง
เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศนะครับ
ว่าแล้วก็ ที่มือสอง
พอดีจะคุยกับเจ้าของร้านนะครับแต่เจ้าของร้านมีแขกอยู่นะครับก็คืออ่าลูกค้าเข้าร้านนะครับ ร้านนี้ก็จำหน่ายเครื่องเสียงแนว อ่าเปิดในบ้านนะครับแล้วก็เป็นลำโพงแนวรถยนต์นะครับ
แล้วก็น้ำพริกอ่ะ เดี๋ยว
เตยเตย
คุยกันเขาเขา
ใช่พี่เนี่ยมาจากยโส
อ๋อครับผมสวัสดีครับสวัสดีเจ้าของร้านนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อแนะนำร้านเราหน่อยนิดนึงว่าอยู่ในส่วนไหนของตลาดกลางบางแก้ว
อยู่ตลาดกลางบางแก้วเลยครับ
ตลาดกลางบางแก้วนะประเภทไหนที่เราจำหน่ายเอา
ใช่ ทุกอย่างเลยพี่
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยขอให้ลูกค้า walk in เข้ามามีขายให้ทุกอย่าง
โอ้ มีหมดเลย
อ่า
รถยนต์รถยนต์แนวเวทีแนวเวทีรถแห่อะไรมีหมด
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่าง
โอ้ร้านเรานี่เรียกว่าครบนะครับ
ขอให้ลูกค้ามาอย่างเดียวเลยมีตังค์มาอย่างเดียวใช้ได้เลย
จัดตามงบได้เลยนะ
ใช่
โอ้แล้วแล้วเอ่อร้านเรานี่ แนวรถยนต์ก็มีใช่ไหมครับ
มีมีทุกอย่างเลยครับพี่
อืมมีทุกอย่างนะครับก็คือแบบจัดตามงบลูกค้าอะไรฮะ
ซื้อดอกโอเวอร์นั้นเอาอันนี้มาให้เฉยๆคนเดียว
เนี่ยวันนี้ลูกค้าเยอะเลยนะครับ เนี่ยแนว
โอเวอร์ตัวใหญ่
แนวงานเวทีนะครับงานเวทีงานรถยนต์รถแห่
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยครับ
แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์
โอเวอร์ตัวที่เปิดแล้วยกมานี่เดี๋ยวเปิดตัวนี้
อุปกรณ์ที่เป็นงานเวทีใช่ไหมครับ
ใช่ทุกอย่างเลย
ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือแบบ
ก็ข้างบนนี่เสียงกลาง
อืม
นี่เสียงกลาง
ครับผมก็ติดตั้ง
วันนี้ ไม่ได้มาลูกค้าอยู่ตั้งนานก็ลูกค้าไม่มา
ลูกค้าลูกค้าเยอะตลอดเลยตอนเนี้ย
ไม่ตอนนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็คือขายตามอัธยาศัยเลย
เออครับผม
มีบ้างไม่มีบ้างก็
อ๋อครับ
ตามนั้นเลย
ครับผมนะก็คือผมมาหลายครั้งเนี่ยไม่เจอเจ้าของร้านไม่เคยเจอเจ้าของร้าน
ไม่เคยเจอไม่เจอเลย วันนี้ดวงดีแน่
โอ้วันนี้วันนี้ถือว่าจะถูกหวยไหมเนี่ย
<laughs>
มามาหลายรอบแล้วไม่เจอ
ไม่เจอ
มา
ส่วนมากจะออกไปข้างนอกไป
อ๋อ
ผมทำธุรกิจหลายอย่าง
อ๋อ
เยอะ ก็เลย
ร้าน
ไม่อยากตัวก็ต้องทำสบาย
มีอะไรแนะนำลูกค้าบ้าง
ให้แนะนำอะไรไงผมก็บอกแนะนำไม่ถูก
ก็คืออยากได้งบประมาณไหนบอกเลยใช่ไหม
พอมีหมดเลยขอให้มาอย่างเดียว
เออ
ขอให้มาคุยที่หน้างานไม่จำเป็นจะต้องบอกพี่ผมมีเงินเท่านี้มีมาคุยกันที่หน้างาน
เออ มาคุยกันเลย
พอใจแล้วซื้อขายกัน
โอ้
ไม่จำเป็นจะต้องบอกต้องบิ๊กมาเลยร้านเรากันเองไม่ต้องซีเรียส
เราเราคุยกันได้เราหยวนกันได้
เราคุยกันได้แล้ว
ดูดูจากลักษณะแล้วน่าจะใช่เลยเนี่ย พูดถูกคอนี่คือได้ราคาดีเลยเนี่ยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหาคนเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เหรอ
มาบอกมีงบมาประมาณแสนหนึ่งแต่ไปมาเขาบอกว่ามีเงินอยู่มาละหมื่นบาทเราก็ต้องจัดให้เขาเข้าใจไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ วันนี้วันนี้ลูกค้ามาดูอะไรมามา
อ่ามาดู power ครับ
power นะครับ power มีงบยังไง
อ่า
ตั้งงบไปประมาณเท่าไหร่
ตั้งงบไว้ที่แรกก็
สักสี่ห้าหมื่น
สี่ห้าโอ้โห
สี่ห้าหมื่นเอ้าเมื่อกี้บอกแสนหนึ่ง พี่ไอ้นี่ออกกล้องนี้ถ่ายทอดสดออกช่องสิบเอ็ดสองเลยนะ
เออ เออบอกว่าอ๋อเนี่ยตัวนี้เหรอที่เอาตัวนี้เป็นเป็นของอะไรครับ
ครับ นี่ของมือสอง
อ๋อของมือสองของเรามีทั้งมือสองมือหนึ่งเหรอ
เนี่ยป่านยกดู
ว่าไง
ยกดูพ่อ
ไม่ไม่เอา
ยกดูพ่อ
มันมันมั่นใจร้านมั่นใจร้าน
อันนี้เห็นไหมโอ้โห
โอ้โหนี่ยกยกขึ้นดูโอ้โห
เดี๋ยว
เพราะร้านนี่ไปไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ <laughs> นี่ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
เป็น power amp นะครับเดี๋ยว
โอเวอร์แอม
เดี๋ยววันนี้ดู ลูกค้ามาซื้อนะครับร้านเขาคุยง่ายนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับ
คุยง่ายกันกันเอง
อุป เออ <laughs> เป็นกันเองนะครับ
กันเองมากเลย
<laughs> อันนี้การันตีจากลูกค้าเลยนะครับ
จากสามหมื่นเหลือเหลือหมื่นห้า
เคยเคยมาซื้อร้านนี้หลายครั้งหรือยังครับ
ก็เคยมาแต่ยังไม่ซื้อ เคยมาเที่ยว
เคยมาเที่ยวนะมาดูนะครับ
เอาคนพื้นที่อยู่แล้ว
อ๋อครับ
ผมส่วนมากหลักๆแล้วก็ผมก็ขายจากคนพื้นที่บริการคนพื้นที่มากกว่า
<laughs>
ในเน็ตจะไม่ขายเลยไม่เหรอ
อ๋อครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเปิดเพลงอะไรเดี๋ยวต้องดูนิดนึง
อ๋อวันนั้นลูกน้องเปิดใช่ไหม
อ๋อเพลงเพลงเมื่อกี้ก็น่าจะได้นะเพลง แนว แดนแดนอะไรพวกเนี้ย ผมร้านนี้ก็จัดเต็มนะครับเครื่องเสียงแนวบ้านบ้านแนวรถยนต์รถแห่ หรือว่างานเวทีนะครับ ต้องการแบบไหนมาคุยกันที่ร้านนะครับทางร้านจะจัดหาให้นะครับอันนี้ก็เป็นการการันตีจากเจ้าของร้านนะครับนานๆจะมาเจอที มาทีไรไม่เคยเจอเจ้าของร้านเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เล่นได้แล้ว
นี่
นั่งนั่งจิบได้แล้วทีนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูเลยเนี่ย คือขยายตัวเดียวจบเลย อันนี้ผมจะเล่นตัวนี้เลย
ผมเนี่ยผมเป็นช่างบ้านเนี่ยผมไปเหมาไอ้นี่มาลำโพงเขามา เพิ่งมาวันนี้แหละ
เออ
เออมาก็มาคนเสร็จก็มานี่เลย
โอ้โห
ได้มาสิบสองตัวดอกสิบห้าไอ้ดอกสิบแปด สิบสองดอก
โอ้ยเยอะนะ เยอะเลยนะ
เพราะเขาเล่นเครื่องเสียงแล้วพอเครื่องเสียงเขาเสียนะ
อันนี้แล้วผมจะเล่นบลูทูธให้ฟัง เล่นบลูทูธเลย
เอาหมด มาเราตัวเข้า ก็จะเข้าคนอย่างเดียว
ปิดบลูทูธนะ
ปิดแล้วของผมปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ
โอ้โหทั้งหมดที่ของเรา
อันอันนี้จะลอง power mixer ให้ลูกค้าดูใช่ไหมครับ
ลอง power mixer
ครับ ของ
แล้วก็ ตัวนี้ของ เอ วัน
ครับผม ก็จะลองให้ลูกค้าดูนะครับว่าระหว่าง power กับ power mixer นะครับ
ลืมปากต้องไปก่อน
ผมรุ่นใหม่ก็คือ ถึงถึงจะแก่แต่ใจรักเป็นรุ่นใหม่
ผมผมชอบนะก่อนนี้ก็ฟังแล้วสบาย ตัวมาที่มาดิ นี่
ง่าย ใหม่แม็กกี้ Easy Cook ซอสสามเกลอ
ตัวนี้บีเบ เดี๋ยวเตัวนี้ทำงานจะเพิ่มตู้สี่ใบนี่สิบแปดสี่ใบเดี๋ยวป้าจะรู้ออกมันเป็นอย่างนี้
ถึงจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนจะกู้เขายืมใครพอทุ่มเทเต็มที่ พอพ่อมันจบปสี่ ขับแรงสิส่งให้เจ้า
แต่ไม่เริ่มยาก ก็ต้องเข้าทางตู้
อย่าไปบอกกับเพื่อนกับใครว่าจะมีพ่อเป็นควายทางมาทางนอน
แล้วกลับคืน
บอกเขาไปว่าเป็นนายร้อยอยู่ชายเดินชายโดยมั่งมีไม่น้อย คนเราควรจะพูดความจริงมันศักดิ์ศรี ต้องพูดเปลี่ยนนิดหน่อย แอบเงียบมองที่น้องนางขาวที่เป็นสาวเขาเพียง บ้านอยู่ที่กันสัมพันธ์ทางใจ ที่ดอกไม้สัก เพียงเพียงเธอที่เพียง อาทิ้งเอาเทียนหัวเสีย ที่เธอลอยจากน้ำมาไม่ได้ลงมาสะดือแหลมเจ็บ สาวเออเจ้าจงต้องเรียนในอ่านไม่เจอหัวเสียหัวเดียว โอ้ยอยากเราเรียนเรียนที่น้องนาเขาแต่ไม่ออกสอบเข้ายังเลยแต่ก็ยังรักก็ไม่มีดังใจ ในความโชคร้ายของนาย เด้งเด้งก็
D J Phil Fuentes Remix. Activated.
D J Phil Fuentes.
อ่ะเออ
รู้เรื่อง
ใส่เรื่อง
ได้ได้นี่นี่ได้ไปเดินจับ
สุดยอดสุดยอดคุณภาพเสียงนะครับ ร้านนี้เขา รับรองเลยครับ คุณภาพเสียงนะครับ
ตัวเนี้ยเราจะสามารถ
เจ้าของร้านใจดีพูดง่ายนะครับ
ไปต่อ เรากดตัวนี้ไป ถ้าเราไม่กดมันจะขึ้นไฟแดงแต่ถ้าเรากดเข้าไปขึ้นไฟเขียวแสดงว่าใช้งานได้แล้ว ทุกอย่างเลยตัวเนี้ยไม้ได้หมดเลยสี่ตัวถ้ากดไปเนี่ยถือว่าทำงานแต่ถ้ากดออกก็คือยังไงพูดยังไงก็ไม่ดัง แต่ตัวเนี้ย เป็นไม้เป็นหัวทุบธรรมดาก็ได้หรือว่าเป็นหัวตามจอบแจ็คจอบหัวก็ได้ได้เหมือนกันหมดเลย ทุกอย่างเลย อี คิว เราก็ปรับตามใจชอบไอ้นี่เอฟเฟกต์แท้นะ เอฟเฟกต์แท้หมายความว่าหนึ่ง เวลาร้องเนี่ยเราจะไม่เหนื่อย จะไม่เหมือนเอ็กโคแต่ถ้าเมื่อกี้ป่าเล่นเอ็กโคเล่นปีนี่เป็นเอ็กโค
ใช่ใช่
มันได้แค่ แต่ได้อย่างเงี้ยมันจะปรับได้ระดับหมดเลย มันจะมี หลาย step เอฟเฟกต์มันนะจะเยอะ มีเป็นสามสี่สิบ เอฟเฟกต์เลยอะ เปลี่ยนเนี่ย เนี่ยดีเล่นดีเล่นแรงนะนี่เดี๋ยวจบ วันนี้โอ้โหพี่แป๊ะแม่งทักผมมาดูเรื่องหัวกับกูเลย แต่ที่มีปัญหาอะไรมาหาผมได้ ไม่แปดไม่มีตอนไหน
ร้านร้านเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันครับป่า
เปิดทุกวันนะครับก็คือเราสามารถมาดูเครื่องเสียงมาฟังเสียงได้
ครับ ได้ทุกวันเลย walk in เข้ามาได้หมดทุกวันเลย
อ๋อครับผมอันนี้ก็
ร้านมี มีพนักงานอยู่ร้านอยู่แล้ว
อ๋อครับผมครับ เดี๋ยวยังไงก็เอ่อวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ มาเจอเจ้าของร้านใจดีด้วย อารมณ์ดีมากนะครับ แล้วก็ <laughs> เห็นลูกค้าบอกว่าพูดง่าย <laughs> พูดง่ายดูแล ดูแลหลังการขายไหมครับ
ยากเลยครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็ทุกอย่างนะครับ ร้านนี้เขาการันตีนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมถ่ายด้านนอกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ฟังเสียงไปแล้วนะครับ เสียงคุณภาพสุดยอดนะครับ